อุ้ยพี่น้อง
พออีกแล้วจ้าพออีกแล้ว
มานี่แล้วมานี่แล้วมาเบิ้งมาเบิ้งพี่
หมูใหญ่หมูใหญ่หมูใหญ่จ้า
ปา ด มาเบิ้งมาเบิ้งขึ้นซากลากเลยพี่น้อง
อุ
ห้มา
ยหมูนี่
นหมานหมานหมานอีกแล้วนี่นี่นี่พี่พี่โอ้ยปุ่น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 
โอ้ย แม่นเมดแม่นเมดจ้า
ขึ้น ขาเป็นขาวๆอยู่พี่น้อง
แม่นเมดเลยเด้อ
แล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยพอแล้วจ้ะ
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
อื
มามา
ม พอละ
หลังจากเขามา ยัง
มาสักพักหนึ่งเนาะยาย
จ้า
อืมจ้ะ
มาแล้วเด้อพี่น้อง
แต่บ่ฮู้ว่าสิน้อยสิหลายส่ำใดเนาะค่ะ
จ้า
เฮ็ดหมู่นี่ ไปพุ่นค่ะ อ่ะยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้อกับเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะเวลาเก่าเวลาเดิมเนี่ยจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ
ไม้กะ จ้า
ไป
ไม้กับไม้เก่าเด้อค่ะหมองเก่าเท่านี้ละจ้า
ไม้เก่าไม้เดิมเนาะค่ะเนาะ งัดเลยจะยายงัดงัดเลย มันนี้ก่อนเนาะ
จ้า
ต่อเลยจ้ะ
โอ้ยนี่ดอกนึง
โอ้ยก็มันใหญ่เหยียบ เห็ดกำลังโผล่เนาะ
ตุ่มไปตุ่มใหญ่จัง
จ้ะ แล้วคนใหญ่ไปใส่แน่
จ้ะ
โอ้ ยุ่มข้างหน้าจ้ะ จ้ะ
งามเนาะ จุ่ม โอ้ย มันไปจุ่ม จ้า
ต่อเลยจ้ะ สองดอก
ต่อต่อจ้าพี่น้อง
จ้ะเห็ดตาบ
จ้ะ ตาจ้า
เห็ดเริ่มห่างแล้วเนาะจ้ะ
จ้ะ
ลุ้นเบิ่งกันว่าสิพ้อหมู่ใหญ่ๆบ่จ้ะแต่ก็เพิ่นก็เริ่มห่างแล้วเนาะ พ้อบ่เนาะมื้อนี้
อุ้ยพี่น้อง
พ้ออีกแล้วจ้าพ้ออีกแล้ว
หมาอีกแล้วหมาอีกแล้วมาเบิ้งมาเบิ้งพี่
หมู่ใหญ่หมู่ใหญ่หมู่ใหญ่จ้า
ปา ด มาเบิ้งมาเบิ้งขึ้นซากลากเลยพี่น้อง
เอ
หม้านหมานหมานหมานอีกแล้วนี่นี่นี่พี่พี่โอ้ยปุ่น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 ้ปุ่นปุ่น
ยหมู่นี่ โอ ย แม่นหมดแม่นหมดจ้า
เห็น ขาเป็นขาวๆอยู่พี่น้อง
แม่นหมดเลยเด้อ
ขึ้นคักขึ้นแน่แท้
เอายาย จิ้มเลย
ขึ้นคักขึ้นแน่แท้
งัดเลยงัด
โอ้
นี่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 
ยเต้ละเต้ละเต้ละ
เห็นบ่เห็นบ่นี่
ไป
นี่ ตุปุจิปิจิ้ปุจิปิ
อุ ยแน่บ่เห็นเพิ่นอุ้ยเฮ็ดอยู่ไกลๆตัวนี้
เหยียบไปแล้ว
เจียบแล้วเจียบแล้วตรงนี้
อ่ะ จิ้มเลยเด้อยายงัดเลยจ้ะ
มาเริ่มเลยพี่น้อง
รัวๆรัวๆเลยจ้ะ
เริ่มเลยจ้าเริ่มเลย
อืมอืม
หมูใหญ่หมูใหญ่
อืมหัวดำนี่เนี่ยจ้ะ
หมูใหญ่จ้า มาเอา
ต่อใส่
นี่ตอนนี้ตอนนี้ละ
อ๋อชนกันล่ะ
หมูก็มาชนกล่องละ
อ่ะอันเดลองลอง
มา
มาสิ
ไป
พอเลยจ้ะ
โอ้ย ถึงยางคักเลยพี่น้องหมูนี่กันไง หมานอีกแล้ว อืม
ว่าแต่สิบ่พอเนาะยายเนาะ
จ้ะยางจนเมื่อยเลยพี่น้องกำลังพอ
พออยู่จ้ะแต่ว่าแบบหมู่บ่บ่ใหญ่แรงเนาะพอได้เก็บได้เล็มอยู่จ้ะนี่แต่หมู่นี่ใหญ่แรงใหญ่อยู่เนาะ
จ้ะ
ถือว่าใหญ่อยู่ค่ะ
อืมเบิ่ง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 ไปเลย เป็นตุ่มเพิ่น นี่ ยาวๆเลยเด้อพี่น้อง
มันก็ออกหลายมื้อแล้วเนาะว่าแต่สิบ่พอเนาะยาย
จ้ะ ว่าแต่สิบ่พอ
ว่าแต่สิพักพักยก ดีได้บ่พออีกอืมไหลไปไสแหน่เนาะ
อืม
แต่ว่าเท่าที่เห็นนี่
อืม มามา
หลายเติบจ้ะ
อืมตอนนั้นเลยเลย
อ๋ออู้ก็แม่นหนูเหยียบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องบ่ทันกล้องบ่ทันจับเลยอ่ามาเลยจับ
จิ้มจิ้มพี่น้องมามามาจิ้มเห็ดแล้วกันพี่น้อง
เห็นไหมจ้ะ
จิ้มมันมันรัวๆเลยเด้อพี่น้อง เห็ดหมูใหญ่เห็ดหมูใหญ่ อืม
ไอ้นู้นนี่ก่อนเดี๋ยวหนูสีอ่ะนี่นี่
จุ่มนี่ก่อน
เอาตรงนั้นเนาะ เอาเลย
โอ้ย เบิ่ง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 เห็ด นี่แต่เห็ดเลยพี่น้องเอ้ย กินคักกินแหน่เลย นี่เดี๋ยวมา เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่โอ้ย
อืม
ปวดปวดปวด
ตามไปเลยค่ะ
กินคักกินแน่เลย
จิ้มเลยจ้ะ มาเลย จ้ะ อืมดอกใหญ่เด้อ ไปใส่ก่อนยายนี่เนาะ
เอาเลย หนาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย จมในเลย จ้า
ยาย
จ้ะ
เขาทางใดเข้าได้บ่
เอาดีนี่
ค่ะต้นไม้ โอ้ดอกยังไง
อืม
อ๋อ
ไป เนาะ ปอ
หากใหม่ลาย
เอาหอยลายดึงบ่ขึ้นเลย มาจ้า
ยาย งัดเลย อยู่หกเลยเนาะ เห็ดหมอน ใบไม้ลายค่ะ ทั้งคึมน่ะคึมค่ะ ตัวเลยยาย
ไปต่อจ้ะ
นี่รังดอกมันดำเนาะ เห็ดหมอน
เป็นตัว
ใส่เลยเดี๋ยวได้ยาย เนี่ย เปาะ จิ้มเลยจ้ะโอ้ยดอก
ปุ่ม มองเห็นไหมนะที่แต่เอาเนี้ย
อย่างนี้เนาะยายเนาะ เอาได้ปะล่ะ
ได้ กำลังบาน ตีนซ้าย
อ่ะงัดออกมาเลย
ซ้ำหนึ่งเพิ่นก็ดึงถอนขึ้นง่าย
เขาบ่ได้
จ้ะ
จ้ะ
เอาตัวนี้ก่อน
ดูนี่ก่อน
จ้ะ
มาต่อเลย
จุ่มไปจุ่ม จ้า
เอาเลย เขาไปบ่ได้
จ้า
เอาเลยไปจิ้มเลย เดี๋ยวหนูก็จะไปทางฝั่งก่อน
จุ่ม โอเค
จุ่มนี้งามค่ะค่ะ
เอ้ยสีออกมาใหม่อยู่ จ้า กำลังพอดีเลย ดอกเห็ด
ติดน้ำบ่ยาย
ดามเสียม
น้ำเสียม
งัดใหม่ เออ
ได้คึมเลยเนาะ
จ้ะ
ก็ใบไม้หลายแน่ค่ะ
เอาหยาเลยเด้อจ้ะ
หากไม้ก็หลาย
เอออย่างงามเลย
อืมงามเนาะ
จ้ะ อ่ะเฮ็ดกี่ตัว นี่จ้ะ
ยาย ไปไปใส่ก่อน
จ้ะ
ยาย จิ้มเลยจ้ะ อืมเป็นเหยียบหรือถือไม้เนาะ ก็สิ
งอลงสิ
งอลงเสือบ่ เอาเลย
จ้า ไปต่อจ้า
จ้ะ
อืมขา
โอ้ยขา <laughs> เห็ด เห็ดหัวเห็ดดอกดำเห็ดหัวดำ
อืม
ของตู้มองบ้านนะยายนะ
จ้ะโอ้ย
งามเนาะของ
ขา
ไป ไปก่อน
มา
ค่อยไปเอาตัง จ้ะ
โอ้ยเห็นไหม
กินเลย
มา
ไป โอ้
ทางก็ได้
สามดอก หักบ่ล่ะ
ถึงไหม
คืองามไหม
จ้ะ อืม ก็ว่า
อ๋อ นี่โอ้ยังมีอีก
ใช่
อันนี้ เด้
เออ
เห็นยัง
เห็นแล้ว
จ้ะ
อืมขา ลงพี่น้อง จ้ะ
จิ้มเลยจ้ะ
ถือเด้อจ้ะ
โอ้งามเลยยาย
จ้า
เห็ดหมูนี่ยังบ่หมดเด้อจ้ะ เก็บยาวๆเลยค่ะ
เห็ดหมูเดียวเด้อจ้ะ
หมูเดียวค่ะ
แต่ว่าหมูใหญ่ค่ะพี่น้อง ใหญ่แท้อีหลี
เห็นบอกดอกนี้ ว่าสิบอกยายอยู่ มา
อืม
ต่อ ยาย ตกใจขี้โก ขี้โกหน่อย
ขางามค่ะ ขาใหญ่ขางาม
เอาเลย เอาเลยจ้ะ
จ้า
มาเลย มีบ่ อ๋อ
ของ
ดอกแตกอ่ะโอ้เต็มตาแล้วจ้ะ สิเต็มตาแล้วเด้อนี่
อ่ะ
แห้งเลยบ่ จิ้มเลยบ่
ข้าใหม่ จ้ะ
ยังเหลืออีกอยู่เด้อ น้อยยาย
ไปต่อจ้า
ดอกหนึ่งจ้ะ ค้างเอาไหม โอ้แล้วก็ไปเอาคนค่ะ ขาขาวไปคนค่ะ
มาเฮามาเฮา
เอาเลยครับ
โอ้โห สวยงามเลย ตุ้มๆ
ต่อเลย
หอยเพิ่นก็มาจ่อง <laughs> กินไปเลยครั้งหนึ่งน้อยนึง อ่ะจ้า จ้า
เนี่ย เอาเลยจ้ะ อ่ะเอาเอาเนาะ อืม อืม เอาเลย
เห็ดหมูใหญ่ เก็บยาวๆด้วยพี่น้อง ยาวๆเลย เบิ่งยาวๆเลย มา
อ่ะตะยาย
กำลังขึ้นพอดีเลยเนาะ อู้กำลังโผล่
งามเลย
กำลังพอดีพี่น้องงามๆอู้ดอกขึ้นใหญ่แท้
เดี๋ยว
หมดแล้วเด้อจากหมองนี้
โอ้นี่น้อยยาย
ขึ้นไปขึ้นนี่อยู่นะ
มีอีกบ่
ขึ้นไปหาช่องสามดอกอ่ะขึ้นมานี่
อ่ะจิ้มเลยจ้ะ
จุ่มนี่อู้ยขาเห็ดดอก เบิ่ง
อืม ยายตัวได้ก่อน ดอกได้ก่อน
นี่
อันนี้ มีสามดอกนะ
ตามมาตรงนี้จ้า
อ่า ใกล้จะเมื่อแล้วบ่ยายหมู่นี่
ได้แล้วจ้ะ
ใกล้จะเมื่อแล้วเด้อค่ะหมู่นี่
เห็นดอกมีไหมบ่
มีหมู่บ่ จ้ะยาย
จ้ะ
ก็อีกสองยุงสุดท้ายจ้ะ ของหมู่นี่เนาะยายเนาะ
จ้า
จ้ะยาย อ่ะสองดอกสุดท้ายค่ะ ยายงัดออกมาเลยของหมู่นี่
สุดท้ายด้วยจ้า
เบิ่งกันจ้ะ โอ
ผลงานเฮา
้
ผลงานเฮาโมนี่
งามคักจ้ะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
สุดยอดเลยค่ะหมู่นี่
สุดยอดเต็มคาราเบลคน
<laughs> งามๆเลยมีแต่ดอกโอ้ยแข็งๆ
จ้ะ
ค่ะคลิปนี้ก็สิได้ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ เพราะว่าคลิปก็สิยาวแฮงเนาะจ้ะยายเนาะ
จ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ
จ้ะ
อาจจะมี อี พี สองหรือว่าบ่มีก็ได้เนาะยายเนาะค่ะ
จ้ะ
ต่อกันเลยค่ะยาวๆเลย
ไปค่ะ ไปค่ะต่อจ้า
หมานๆจ้า ไปยาย
ไปค่ะต่อต่อ